กันยี่แรม15 ค่ำ เป็นวันอุโบสถทั้งของพระและทั้งของชาวบ้าน นับว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ในพระพุทธศาสนานี้ ตั้งแต่เทวดาอยู่บนสวรรค์ เพื่อนก็ไปชุมนุมกัน ในวันเช่นนี้นะ ที่ศาลาธรรมสภา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งมีพญาอินทร์เป็นประธาน นั่นเนี่ย เทวดาทั้งหลายได้ ดอกไม้ธูปเทียนอันเป็นทิพย์ แล้วก็พากันเหาะลอยมาแต่ทิศต่างๆ แล้วก็มาเดินเวียนประทักขิณ3 รอบ จุดธูปเทียนดอกไม้บูชาพระเกศแก้วจุลมณีเจดีย์